มือกันเถอะเปิดทีละหน้าลูก เปิดได้ไหม นี่
เอ็ด
ในห้องเรียนชั้นอนุบาล
ยาย
เด็กๆกำลังเล่นกัน
ย
หมี
เอ็ด
อันนี้จระเข้ กระต่าย พูดดิลูกพูดตามแม่
เงี้ยว
แมว อ่ะ พูดอีก อันนี้อะไร
ไอ
วัว
มา
วัว อ่ะ เปิดใหม่ อ่ะคุณครูเดินเข้ามา
วัน
พร้อมกับแขกพิเศษท่านหนึ่ง เปิดทีละหน้านะครับ นี่
อินะ
วันนี้ป้าหมอหมึกยักษ์ นี่ป้าหมอหมึกยักษ์ พูดดิลูก
บูตา
หมึกยักษ์
ยายา
ป้าหมอหมึกยักษ์ นี่อ่านก่อนอ่านก่อน
เอ็ด
ป้าหมออยากจะคุยกับเด็กๆ อย่าเพิ่งเปิด อ้าว อย่าเพิ่งเปิดลูก เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่มีขนาดเล็ก อันนี้ตัวอะไรบอกคุณครูก่อน
อุด
เชื้อโรค
อุด
โอ้มันเชื้อโรคมันเข้าปาก แล้วเป็นยังไง แล้วคราวนี้น้องก็จะไม่สบาย เชื้อโรคเข้าปาก รู้ไหมลูก
อันน่ะ คนหนาตาบาบู。